จุดนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับสำหรับวงจรกำลัง เอฟ สอง นะครับ ฟิวส์สำหรับวงจรควบคุมนะครับ เค หนึ่ง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น contact หลักนะครับสำหรับวงจรกำลัง เค หนึ่ง เค หนึ่ง เค หนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเขียนวงจรการควบคุมมอเตอร์ด้วยคอนแทคเตอร์แบบแสดงการทำงาน หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาเขียนวงจรกันเลยนะครับ เราจะเขียนวงจรกำลังก่อนนะครับ วงจรกำลังนะครับ จะมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง นะครับ ก็จะมาเข้าฟิวส์จุดนี้นะครับ แอล หนึ่ง แล้วก็ แอล สอง นะครับ แอล สาม นะครับ จุดนี้นะครับ แอล สาม ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นฟิวส์ฟิวส์จุดนี้นะครับก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ออกจากฟิวส์นะครับ ก็จะมาเข้า contact ของแมกเนติกนะครับ ก็คือจุดนี้ จุดนี้นะครับจะเป็น contact ของแมกเนติกจุดนี้ก็จะเป็น เค หนึ่ง นะครับ ก็จะมาเข้า แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม นะครับ บนแมกเนติกนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ แล้วก็จะออก ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ที หนึ่ง ที สอง ที สาม นะครับ ออกจาก contact ของแมกเนติกนะครับ ก็จะเข้า Overload จุดนี้ก็จะเป็น Overload Overload ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม นะครับ ออกจาก Overload นะครับ ก็จะเป็น ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม นะครับ ก็จะไปเข้า มอเตอร์นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับ นะครับ ที หนึ่ง นะครับ จุดนี้ที่ออกจาก Overload ที หนึ่ง ก็จะมาเข้า U ที สอง ก็จะมาเข้า V ที สาม ก็จะมาเข้า W ครับนี่วงจรนี้ก็จะเป็นวงจรกำลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจร ควบคุมกันนะครับสำหรับ ควบคุมแมกเนติกนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นลายนะครับ ข้างบนก็จะเป็นลาย L หนึ่ง ก็จะมาเข้าฟิลนะครับ เหมือนกันนะครับก็จะมาเข้าฟิล ฟิลตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ สอง นะครับ ครับฟิลตัวนี้ก็จะเป็นวงจร กำลัง ฟิลวงจรควบคุมนะครับ ตัวนี้นะครับฟิลของวงจรกำลังตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ออกจากฟิลนะครับก็จะมาเข้า overload นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น overload overload นะครับก็จะใช้หน้า contact เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี นี่ก็คือต่อถึงกันนะครับ จะเข้าหมายเลข เก้าสิบห้า นะครับ ออกหมายเลข เก้าสิบหก overload ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ สาม นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ อ วงจรกำลัง แต่ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของวงจร ควบคุมนะครับ ออกจาก overload นะครับ หมายเลข เก้าสิบหก นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ เอส หนึ่ง ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี นี่ก็คือต่อถึงกันนะครับ สวิตช์ เอส หนึ่ง ตัวนี้ก็คือจะเป็นสวิตช์ stop นะครับ ออกจากสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์สตาร์ทนะครับ ก็จะเป็น เอส สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอส สอง ก็จะใช้หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ออกจากสวิตช์ เอส สอง นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ จุดนี้นะครับก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ ออก เอ สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เค หนึ่ง นะครับ เค หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์สำหรับวงจรกำลัง สัญลักษณ์สำหรับวงจรควบคุมนะครับ ออกจาก แมกเนติกนะครับ เอ สอง นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น สายนิวตันนะครับ ต้นนะครับ ทีนี้เราจะให้แมกเนติกนะครับค้างสถานะการทำงานนะครับ กดปุ่ม Start เอส สอง นะครับ จะให้แมกเนติกค้างสถานะการทำงาน เราจะเอาหน้า contact ของ เค หนึ่ง นะครับ มาคร่อมสวิตช์ เอส สอง นะครับ หรือสวิตช์สตาร์ทนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จะเป็น contact ของแมกเนติกนะครับ จะใช้หน้า contact เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ นะครับ จะใช้หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ นะครับ หมายเลข สิบสาม นะครับ ก็จะมาเข้าบนสวิตช์ เอส สอง จุดนี้นะครับ หมายเลข สิบสี่ นะครับ ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ เอส สอง ครับ เมื่อเรากดสวิตช์ เอส สอง แมกเนติก ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจากสวิตช์ เอส สอง แมกเนติกก็ยัง ทำงานอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเรากดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ แมกเนติกก็จะ หยุดทำงานนะครับ วงจรกำลังนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับสำหรับวงจรกำลัง เอฟ สอง นะครับ ฟิวส์สำหรับวงจรควบคุมนะครับ เค หนึ่ง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น contact หลักนะครับสำหรับวงจรกำลัง เค หนึ่ง เค หนึ่ง เค หนึ่ง นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นคอยของ เค หนึ่ง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น contact ช่วยของ เค หนึ่ง นะครับ ส่วน เอฟ สาม นะครับ จุดนี้นะครับสำหรับวงจรกำลังนะครับ ก็จะเป็น contact หลักนะครับ ของ Overload เอฟ สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น contact ช่วยนะครับของ Overload นะครับ M นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะมีเฉพาะส่วนของ วงจรกำลังนะครับ ส่วนสวิตช์ เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับ ก็จะมีเฉพาะในส่วนของวงจรควบคุมนะครับ ใช้ในการ start stop หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ